สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 9 นาฬิกากับดิฉันพิชชา พิพัฒนกุลชัย แขวงการทางยะลาประชาสัมพันธ์ประชาชนช่วยสอดส่องดูแลพื้นที่ หลังคนร้ายลักขโมยสายไฟป้ายบอกเส้นทางเป็นจำนวนมาก นายมนตรีหมัดลีผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดยะลาเปิดเผยว่า มีกลุ่มมิจฉาชีพหรือแก๊งลักขโมยป้ายบอกเส้นทางและสายไฟฟ้าตามเส้นทางต่างๆในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ในส่วนความรับผิดชอบของแขวงการทางจังหวัดยะลาพบทั้งในเขตอำเภอเมือง อำเภอรามัน อำเภอกรงปีนัง และเขตรอยต่อของจังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะในเส้นทางหลวงหมายเลข 4082 ยะลาโต๊ะปาเกะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา มีกลุ่มมิจฉาชีพขโมยสายไฟฟ้าและป้ายบอกเส้นทางไปแล้วถึง 3 ครั้ง เส้นทางอำเภอเมืองยะลา บ้านลำใหม่ป่าพ้อ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และเส้นทางสาย 418 ยะลาปัตตานี ก็ถูกขโมยทั้งสายไฟฟ้าและป้ายบอกเส้นทางไปหลายจุด สร้างความเสียหายทางทรัพย์สินให้กับทางราชการเป็นมูลค่าจำนวนหลายล้านบาท และฝากไปถึงสถานที่รับซื้อเศษเหล็กหรือร้านรับซื้อของเก่า หากมีผู้นำแผ่นป้ายคล้ายป้ายบอกเส้นทางมาขาย ขออย่ารับซื้อเพราะจะมีความผิดทางกฎหมาย พร้อมขอให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการด้วย สภาพอากาศในช่วงนี้ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และช่วงวันที่ 6-9 กุมภาพันธ์นี้อากาศจะหนาวเย็นลงอีก กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามันยังมีกำลังแรงทำให้อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันทั้งนี้ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 6-9 กุมภาพันธ์ 2558 ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงอีกครั้งหนึ่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ไว้ด้วย ค่ะต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะศาลโลกพิพากษาให้ทั้งโครเอเชียและเซอร์เบียไม่มีความผิดในคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสมัยสงครามยูโกสลาเวีย ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศภายใต้การดำเนินการของสหประชาชาติมีคำพิพากษาว่าโครเอเชียและเซอร์เบียไม่มีความผิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พลเรือนจากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ระหว่างสงครามที่ทำให้ยูโกสลาเวียแตกสลาย โดยประธานศาลยุติธรรมระหว่างประเทศระบุว่ากองทัพโครเอเชียและเซอร์เบียได้ทำสงครามเข่นฆ่าต่อกันจริงแต่เจตนาที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่สามารถพิสูจน์ได้นอกจากนี้ศาลยังพิเคราะห์แล้วว่าทั้งโครเอเชียและเซอร์เบียไม่ได้ละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปี 1948 แต่ขอให้ทั้งสองประเทศจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ พบกับข่าวได้อีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
คุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมในงานบุญ จุดประสงค์ของเรานี่ก็คือต้องการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองเหล้าเบียร์เพียบวันนี้นะเอาใช้
หยุด มาดูกันช้าๆอีกที
งานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
คนละเรื่องเลย เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญ บาป